สวัสดีครับ ผมชื่อเจี๊ยบครับ ตอนนี้อายุ 53 ปีครับ ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับตอนนี้ ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือเวลาจะมีอะไรกับภรรยาเนี่ยมันกังวลใจมากเลยครับ เพราะว่าอวัยวะเพศมันไม่ค่อยจะแข็งตัวครับ มันไม่เหมือนกับสมัยตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ สมัยตอนเป็นวัยรุ่นนั้นโอ้มีมาเลยครับทั้งคืน แข็งทั้งคืนนะครับ พอเราเริ่มอายุเลข 5 ขึ้น มันก็เริ่มจะอ่อนตัวไม่ค่อยจะแข็งไม่ค่อยจะสู้นะครับ เคยมีเพื่อนๆนะครับแนะนำให้ไปซื้อไวยาก้ามั่งซื้อวิตามินกินมั่งไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ ก็เลยมาปรึกษาหมอเหมยที่นี่ครับ
สำหรับกรณีของเคสนี้นะคะ จะพบได้บ่อยในกลุ่มของเพศชายที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องของนกเขาไม่ขัน หรืออวัยวะเพศไม่แข็งตัว ซึ่งการวิจัยทางการแพทย์ปัจจุบันได้มีการคิดค้นวิธีการที่ชื่อว่า ESWT หรือ Shockwave Therapy ค่ะ ซึ่งหลักการของมันเนี่ยก็คือเป็นการปล่อยคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่เกิดจากแรงกระแทกภายนอกนะคะ เข้าไปเพื่อที่จะสลายลิ่มเลือดที่อยู่ในท่อของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศ หลังจากที่คลื่นเสียงนี้กระแทกเข้ามาทำให้ตัวพลาคหรือลิ่มเลือดเนี่ยสลายออก จะทำให้เลือดมาเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดีขึ้นค่ะ จะทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวขึ้น อึดขึ้น และนานขึ้น ขบวนการทั้งหมดนี้นะคะ บอกได้อย่างเดียวว่าไม่เจ็บ ไม่เสียเลือด คนไข้หลายร้อยคนที่เข้ามานะคะ ส่วนใหญ่มักจะพูดว่ากลัวเจ็บบ้าง กลัวกังวลต่างๆบ้างนะคะ แต่สุดท้ายหลังทำนะคะ ก็จะรู้ว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ สำหรับโปรโตคอลของการทำคอร์ส ESWT นะคะ คือการทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เป็นเวลาต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ค่ะ จะเห็นผลอย่างน้อยครึ่งถึง 1 ปีค่ะ
หลังจากที่ผมได้มาทำ shock wave ที่ Aura Soul Clinic แห่งนี้นะครับก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอวัยวะเพศ ซึ่งตอนนี้อวัยวะเพศของผมแข็งตัวได้ดีขึ้นนะครับมีความสุขกับภรรยาได้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาทำเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับก็อยากจะแนะนำท่านชายนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะเพศไม่แข็งตัวเหมือนผม ก็มาปรึกษากับคุณหมอเหมยได้ที่ Aura Soul Clinic แห่งนี้นะครับขอบคุณครับ